เราก็เน้นทำคลิป เดี๋ยวอุ่นเครื่องก่อน5 นาที speed เท่าไหร่ เอา speed เท่าไหร่
แค่นี้แหละ speed อะ
เอา speed ธรรมดาเหรอ รอบแล้วครับ โอ้โหนี่
8 โลครึ่งแล้วครับพี่
เดินเดินวิ่งฮะ
8 โล
ครบแล้ว1 โล 1 โลครับ1 รอบ สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหามงคลสำราญฤทัยครับ เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะครับ พามาดูสถานที่วิ่งนะครับ ของจังหวัดอุตรดิตถ์มีที่ไหนบ้างนะครับ ก็มีตรงนี้ครับที่คนไปวิ่งแล้วมาเล่นกีฬากันเยอะครับ พอดีนัดทีมงานไว้มาวิ่งที่นี่ครับ ก็จะพาดูบรรยากาศนะครับเผื่อใครมาเที่ยวอุตรดิตถ์แล้วหาที่วิ่งครับ ก็โซนนี้อยู่แถวท่าเสาครับ ก็มีที่วิ่ง ค่อนข้างดีครับ ก็พาชมดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะพาดูข้างในครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็จะเจอทีมงานไหมนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ไปวิ่งกันนะครับ ช่วงนี้พามาดูข้างใน รู้สึกว่าคนไม่ค่อยมีเล่นแบดทุกวันนี้จะคนเล่นแบดเยอะมาก อันนี้ก็ที่ออกกำลังกายครับ วันนี้ดูคนเงียบครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณสัก 5:30ครับ มาดูบรรยากาศ สถานที่วิ่งอุตรดิตถ์กันครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวดูจะเจอทีมงานไหมครับ ตอนนี้มาถึงสถานที่วิ่งครับ เจอทีมงานแล้ว1 คนครับ น้องคิวครับ วิ่งกี่รอบแล้วครับ
5 โลแล้วครับพี่
เดี๋ยว5 โล
5แล้วพี่
เฮ้ยไวแฮะวะ โอ้โห ฟิตมากคนนี้ มาดูรองเท้าอ่ะนี่รองเท้า speed อาดิดาส โอ้น้องคิวมาวิ่งเร็วจัง5 โลไหวแฮะ
มาไวครับวันนี้
มาไวครับ กว่าฟ้ากว่าบรรยากาศกว่าฝนตก คนก็ วิ่งกัน เรื่อยๆครับยังไม่ค่ำ แต่วันนี้คนมาเล่นแบดไม่ค่อยมีเนาะ
วันนี้ไม่ค่อยมีครับ
ดูเด็กๆวัยรุ่นไม่ค่อยมาดูบรรยากาศ นี่ก็เล่นฟุตซอลสนามวิ่ง หนึ่งรอบประมาณกิโล
รอบละประมาณกิโล
รอบละกิโลครับ
ละ100 เมตร
ตอนนี้ก็ วอร์มยืดเส้นครับ มาเจอสุดหล่อแล้วครับ ดูรองเท้าใหม่ นี่สุดหล่อคุณพ่อโอ้รองเท้าสีแดงนะครับ
เห็นแล้วเหรอ
โอ้กี่รอบแล้ว เฮ้ย2 รอบแล้วเว้ยสุดยอดสุดยอดนี่รอดูทีมงานครับ ก็คนก็มาเยอะครับ ช่วงนี้อากาศมันครึ้มๆมาฝนเหมือนจะตก เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ ก็ เป็นสีเขียวเลย แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำครับค่อนข้าง1 รอบ 1 โลนะครับ เผื่อใครสนใจมาเที่ยวอุตรดิตถ์นะครับหาที่วิ่งก็ มีอยู่ 2-3 จุดครับที่ราชภัฏสนามกีฬาจังหวัดแล้วก็ หนองพะแร่แล้วก็ตรงนี้ครับสวนสาธารณะแถวในเมืองนะฮะ ดูบรรยากาศมีสาวๆแล้วก็ทีมงาน เดี๋ยวทักทาย ป๋าปิมกันครับ วันนึงเอา10 โลครับวันนี้จะเอา20 โล นี่ดูป๋าปิมครับ นี่ พามาดูบรรยากาศสนามครับ กี่โลแล้วครับกี่รอบแล้วครับ
3 โลกว่าละ
3 โลแม่ผมกะสัก3 โลนะไม่ทันเขาเนี่ย3 รอบเนี่ย คนก็วิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวพาวิ่งครับ สายนักวิ่งอีกหนึ่งคนครับ แม่วิ่งไม่พร้อมเลยมาทีละคนทีละคนครับขาแรงไม่เหมือนกัน อันนี้ลูกพี่วีครับ กี่รอบแล้ว
2 รอบ
2 รอบโอ้โหป๋าปิม3แล้วเนี่ย บรรยากาศครับนี่สายฟิตสายฟิต นี่คนนี้ฟิตครับ ผู้หญิงชอบวิ่งน่ารักเลยครับ ทักทายโปรช่วง พี่หมีทักทายพี่หมีผมก่อน จากพี่หมีไปเป็นพี่ จิ้งหรีดแล้ว หุ่นดีครับช่วงนี้ จ่า โหผอมลง
อ๋อถ่ายทำไกลเลยเนี่ย
น้ำหนักลงกิโลเนี่ย
น่าจะสัก20 กิโลได้
โห 20จากเท่าไหร่วะ
จาก88 89 65
88ตอนนี้เหลือ โอ้ยังหนักกว่าพี่เหรอพี่60เองเนี่ย
พอแล้วผมพอแล้ว
โอ้แทนไทยครับสายวิ่งวิ่งมาแล้ว10
ผอมเกิน
โล20 โล
เดี๋ยว
อันนี้เป็นครอบครัวแฟนก็วิ่งด้วยนะครับน่ารักน่ารัก
ผอมแซง
ฮะ
พี่บอย
โอ้65เฮ้ยแต่มันก็ดูผอมนะมัน65เหรอ
ไม่รู้น่าจะหนักกระดูกของพี่
เหรอโอ้นี่วิ่งของจริงครับลด20 โล อันนี้จะลดสัก10 โลไม่รู้จะได้ป่ะคนนี้เนี่ย นี่ ซุปเปอร์คิวครับ
อย่าเลี้ยงเยอะอย่าเลี้ยงเยอะ
<laughs> โอ้เจอน้องแทนเอาแฟนยังไม่เลิกเหรอ
ยัง
อ๋อวิ่งเช้าเหรอ
วิ่งเช้า
อ๋อ น้องแทนไทยครับเป็นสายวิ่งเป็นนักดนตรีเป็นสายวิ่งซะละ เอากิโลเนี้ย
10 โล
10 โลโอ้ของผม5 โลพอตั้งเป้า5 โลน้องเขา10 โล
พอพี่ไม่ต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวพอเกิน
เอาเหรอโอ้โห อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพาวิ่ง ทักทายทีมงานผมโอ้ยนี่มันเน้นวิ่งหรือไม่เน้นเดินวะเนี่ยคนเนี้ยโอ้ดูรองเท้าวิ่งก่อนครับโอ้โห
วันนี้พักครับวันนี้พัก
วันนี้พักเหรอ
วันนี้พักครับ
โอ้โหตายตั้งใจมาทำคลิปเพื่อนน้องเนี่ยโอ้
เดินเอา อันนี้กล้องอะนะพี่
ใช่ใช่
โอ้อย่างเท่อะ
โอ้โหบอกวันนี้5 โล วันนี้ขอเดินกิโลไม่รู้เนี่ยบอกจะลดหุ่นเนี่ยเขา20 โลคนนั้นเนี่ย นี่ผลการวิ่งแต่ก่อนก็เหมือนประมาณนี้วะ เออ พี่หมีประมาณนี้ครับแทนไทย โอ้กลับมาดูวิ่งนี่รองเท้าใหม่ด้วยครับเนี่ย ฮิวโก้โฮก้า
นี่โชว์หน่อยโชว์พื้นหน่อย
เออ
พื้นสวย
เพื่อนสวย ตั้งใจมาทำคลิปเลยเนี่ยโอ้โหตายแล้วน้องไม่วิ่งวะ1 2 3 4โอ้มา5-6 คนเหมือนกันเยอะอยู่ทีมงานครับ นี่คุณพ่อนอนดึกครับสายดึก เดินสัก หน่อยอ่ะ
เดินสักหน่อยครับ
เดินสักหน่อยเดี๋ยวค่อยวิ่ง เป้าหมายสัก5 โลพอ โอ้ตายสายวิ่งผมไม่วิ่งเลย บอกจะลดน้ำหนัก
วันนี้พักผ่อนเมื่อวานซัดไปแล้ว10 โล ปวดเข่า
เออมันปวดเข่าพี่ก็ปวดขาน้ำปวดเนี่ย
ใช่พี่เนี่ยตรงนี้เลย
ปวดแล้วก็หยุดมันคล้ายมันจุดอยู่ข้างในอ่ะ
ครับ ก็เลยใช้วิธีเดินเอาวันนี้
อ่ะ ผ่านดูบรรยากาศคนก็ ใช้ได้เนาะ
มาเรื่อยๆพี่
ตอนแรกเหมือนฝนจะตกแต่ไปมาพี่ว่าไม่ตกละ
นั่นนะ
เนี่ยผู้หญิงคนนี้วิ่งเก่งครับฟิตครับ
มาเรื่อยๆพี่คน
ก็คนก็ทยอยมา คนมาเล่นแบดไม่มีเนาะทุกครั้งแบดคนเล่นแบดเยอะครับ
มีพี่เยอะเลย
มาค่ำๆเล่นบอล โอเคเดี๋ยวพาวิ่งแซงมาแล้วนะครับ1 คนโหสายคนนี้ไม่แรงแต่อึด
ฟิต
ฟิตเน้นอึดเนี่ย เราก็เน้นทำคลิป เดี๋ยวอุดเครื่องก่อนเดินอ่ะ สนามวิ่ง บรรยากาศดีครับ แต่พื้นมันจะเป็นคอนกรีต พื้นในคอนกรีตเนาะจะแข็งนิดนึงครับมันไม่เหมือนลาดยาง แต่ก็วิ่งได้ครับ
รองเท้าต้องยกเท้าสูงๆหน่อย ไม่งั้นมันเสียนะครับ
พาดูบรรยากาศหนึ่งรอบครับโอ้โหฟ้าแลบนี่มั้ย
เออไม่ได้อย่างเงี้ย พอเงี้ยเสียคน
อ่ะวิ่งครับ เนี่ย เอาอะไร5 รอบ5 ที speed เท่าไหร่ เอา speed เท่าไหร่
แค่นี้แหละ speed อะ
เอา speed ธรรมดาเหรอ โอ้โห วิ่งกับสุดหล่อครับ กี่เกมแล้วคุณพ่อมือใหม่ ช่วงนี้นอนน้อย กะสัก5 โลพอละถึงหมดแล้วนะทำคลิปไปด้วย
อยู่แล้วพี่บอยอะฟิตอยู่
โอ้โหนี่ครับ ไอ้น้องเกมลากครับ บอกว่าวันนี้วันแรกเหรอ ย นู่นอยู่นู่นมันเดินแล้วนั่นน่ะ ไอคิวอะ
เดินวิ่งอยู่
มันเดินนะช้านะ บรรยากาศแล้ว ป่าปิมแรงเลยอะ พระเอกพระเอก
ไหนพี่เอกมาเหรอ
ไม่พระเอกคุณนะ โอเค เมทวีมานู่นแล้วครับ พาดูบรรยากาศ รอบสระนะครับรอบอ่าง ป่าปิมอยู่ข้างหน้าครับ ผมก็รอบสามแล้วอึดอยู่ บรรยากาศดีฮะ รอบแรกของเรา เอาเบาๆเขาวันนี้ ป่าปิมมาก เอา รอบสาม อ๋อ
5 โลแล้ว5 โลแล้ว
สเต็ปก่อนนะ
เดี๋ยวพักก่อน
5 โลแล้วเหรอโอ้โหฟิตว่ะ ป่าพิมพ์5 โลครับ โอ้โห วอร์มเครื่องลงก่อน ข้างหน้าคนเดินเยอะนะ ป่าปิมก็5 โลแล้ว ดูสาวๆวิ่งนะ เป็นกลุ่มเลย แล้วหนึ่งรอบ สาวงาม ครบแล้ว1 โล อ๋อ น็อกรอบ รอบสอง
สุดยอดครับผม
นี่ โอ้น้องคิวไปก่อนแล้วครับเดินเดินวิ่ง รอบ5รอบ6รอบ7แล้วมั้ง ใส่น้องคิวครับ รอบแล้วครับ โอ้นี่
8 โลครึ่งแล้วครับพี่
เดินเดินวิ่งฮะ
8 โลครึ่งแล้วครับ
8 โลโอ้โห เดินเดินวิ่งน้องคิวบอก8 โลแล้ว โอ้วันนี้จะลงประมาณ2 โล เอากี่โล
เอา10ครับพี่
เฮ้ย เราขอแค่5น้องอย่า10อะ วิ่งต่อ วันนี้มาทำคลิปให้น้องคิวโดยเฉพาะเลยนะ เก็บภาพครับ ความทรงจำการวิ่ง เริ่มเหนื่อยแล้ว คนก็เริ่มมาเนาะ เริ่มตอนแรกฝนมันจะตก เหมือนจะมีคนก็เริ่มมา น้องๆก็มาเล่นฟุตซอลละ โอ้ป๋าเปรมอยู่นู่นครับนู่น โอ้5 6รอบ6แล้วมั้ง โอ้ป๋าเปรมก็ฟิตครับ6รอบ น้องเคมเนี่ยไม่รู้ สาวๆวิ่งเยอะไง ที่เครื่องออกอุบิเหตุ ใส่แล้วครับ
กี่โลแล้วพี่
3 โล เป้า5พอ อยู่ข้างหลัง โอเคครับ อันนี้ก็โล3ครับก็รอบ4โล4แล้ว แทนไทยไปนู่นแล้วครับ ดูบรรยากาศอยู่ ถ่ายนักวิ่ง ไปแล้ว4 โลครับ4รอบ หนึ่งนะครับ4 รอบ4 โล โอ้5พอนะ5 โลต่อเนื่องครับ
เก็บแรงก่อนวานหักแล้ว
นี่คือปลาปีมบอก10 โลครับ
ค่อยไปค่อยไป
ตอนนี้ก็วิ่งรอบ5ครับ5 โล 5 โลแล้ว พอแล้วครับ เบาๆ น้องคิวอีกครับ อ๋อรอบ9ครับ10นะครับ
10แล้วครับพี่
โอ้น้อง10แล้วครับผม5พอ
ถึง5ยังพี่
5 โลพอ ตอนนี้แซงรอบที่5พอ5 โลพอครับ โอ้โหให้น้องตังวิ่งไม่วิ่งวันนี้ครับ วันนี้พักผ่อนตรงนี้ ตอนนี้ 4.99 5 โล โอ้5 โลพอดีเป๊ะ6 นาที ต่อ1 รอบ5 โล5 รอบ โอเคครับ มาตรฐาน ก็เก็บ ความทรงจำการวิ่งครับ ที่สนาม เฉลิมพระเกียรติเลยครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ จำชื่อไม่ได้ชื่อยาว ใครสนใจก็มาวิ่งนะครับ เผื่อมาทำงานแล้วมาหาที่วิ่งกัน แมนทวียืดเส้นแล้ว สัมภาษณ์โปร กิโลครับ
6 โล
6 โล5 โลพอ
พอแล้ว
เบาๆครับ
เมื่อวานหนัก
รุ่นใหญ่ละ วิ่งต่อเนื่องก็โอเคแล้ว ดูบรรยากาศ เดี๋ยวรอทีมงานนะครับ
ไม่บีบเหรอ
เดี๋ยวเรามารีวิวรองเท้าใหม่ครับ สีแดงนะครับ
เดี๋ยวมันไม่ยืด
โฮก้า
งั้นต้องใส่รองเท้าบาง
อันนี้ ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
ซื้อมาแล้วเปิดตัวครั้งแรกเปิดซิงของโฮก้า
แต่เป็นตะคิวเลยนะ
วิ่งมาแล้ว
อันนี้คลายสุดแล้วเหรอ
คุณพ่อ
สุดแล้ว
นี่รองเท้าแต่ละคนครับ นี่ รองเท้าใหม่ครับฉลองรองเท้าใหม่
ธรรมดาเดี๋ยวมันก็จะเล่นเองไง
คุณพ่อครับคุณพ่อ
ครั้งแรก มันบีบแล้วมันแค่ขยับไม่ได้
อ้าวมาแล้วครับ
คือมันบีบ
มันขยับไม่ได้
ใช่ครับ
มันไม่ได้บีบ 10.8 ครับพี่ เดี๋ยวว่าจะเดินอีกรอบให้ได้12
10.8 เฮ้ย คนนี้กี่รอบครับ
กิโลครับ
หมูบินโอ้โหหมูบินมา3 โล
สุดยอดนะ
วันนี้บอกเหนื่อยเยอะ
เดินครับเจ็บเข่าวันนี้ขอเดินอย่างเดียวเลย
เดิน บอกว่าจะลดน้ำหนักได้สัก10 โล
3 กิโล
น้องๆก็อายครับ
ได้กิโลแล้วครับ
นี่
กี่รอบแล้วพี่
โอ้โห
พอแล้วครับ อ๋อเบาๆอ่ะพี่
ซุปเปอร์บินเลยนะ
ดีหน่อยวันนี้พกน้ำมา
นี่ 5 คนครับทีมนี้6 คนอีกคนนั้นป่าปีมครับอยู่โน่นครับ นี่ป่าปีมหลายรอบแล้ว นี่ยืดเส้นยืดเส้น
วิ่ง
ดูบรรยากาศครับ
นะวิ่งเดินต่ออีกไหมวิ่งไหม พรุ่งนี้เจอกูเพราะพรุ่งนี้
โอ้ใช้ได้ครับ ได้เหงื่อใช้ได้ครับ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย 5 รอบต่อเนื่องเนี่ย
10 โล
เดินเอา
พรุ่งนี้10 โลบอกเลย
กำลังดี
กำลังดีครับ
พูดไปด้วยหาไปด้วย นี่ป่าปีมบอก10 รอบ
เออ
ก่อนแกจากเหมือนเมื่อก่อนยังพอวิ่งได้
กิโลแล้วครับพี่
เอาอีกเหรอเฮ้ยขอเดินอีกรอบแม่ป่าปีมเขาฟิตจริงป่ะ น้ำหนักลดแน่10 โล
โอ้รถแน่นอน
เดินอย่างเงี้ย
น้องๆก็ไปแล้ว
วิ่งเงี้ยรถแน่นอน
สัมภาษณ์โปรครับตะกี้แกล้งวิ่งไปให้ครบโลครับ
เขาไม่อยู่นี่
โหนึกว่าจะเอาอีกรอบ เอ้าตะกี้เป็นเทคนิคเหรอ ป๋าปีมจะเอาอีกเหรอครับ
ฮะ
เป็นเทคนิคเหรอตะกี้
ไปดิ
300 เมตร
อัดกับพี่แทนมาครับ
เอ๊
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่อะ
เท่าไหร่
ช่วงนี้นักวิ่งมาครบยังครับ5 คนเลยพี่ปินอีกคนนะ
ประมาณ
ดูภาพบรรยากาศ
2ก็รวมแล้วเท่าไหร่ตอนนี้
ก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ
ตอนนี้ 128 40แล้วครับ
กับการวิ่งครับ คนละ5 โล6 โล10 โลกิโลนะครับ
โซนก่อน 12ครับ
12อันนี้6 โลครับ
20 โลทันพี่แล้วนะ
อันนี้กี่โลครับ
สี่
กี่รอบ4 รอบ
สี่
คนนี้ครับ
เช้าเย็นเลย
โอ้โหบอกวันนี้สมัครเล่น <laughs> เดินเดินเดิน
เดิน
โอเคครับ จะค่ำแล้วครับตอนนี้ก็ 6:30แล้ว รู้สึกไงวันนี้ครับ
รู้สึกดีครับได้เหงื่อแล้ว
วันนี้
จะกลับไปผอมแล้วครับ
มาทำคลิปเพื่อนน้องคิวนะครับลดลงกิโลแล้วครับ
ยังไม่ได้ชั่งเลยครับแต่รู้สึกว่าผอมลงเหมือนกัน
อันนี้สนามอะไรครับ
สนาม
ชื่อยาว
เฉลิมพระเกียรติครับสนามเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรตินะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
เรียกสั้นๆว่าสวนเทคโนสวนสร้างเทคโน
ใครสนใจก็มาวิ่งสนามนี้ได้ครับน้องคิวบอก พื้นจะเป็นคอนกรีตจะแข็งนิดนึง
แต่บรรยากาศดีครับ
ปิดคลิปนี้ ใครสนใจ
ใครสนใจมาวิ่งด้วยกันได้ครับผม
ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
คลิปหน้าเจอที่จังหวัดอะไรครับ
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ
คนละสายกับผม <laughs> เดี๋ยวขึ้นหน้านะวันที่หน้าครับเดี๋ยวดูคลิปหน้านะแต่นี้อีกสายนึง ไปไหนครับ
ไปขอนแก่นอยู่ครับ
ขอนแก่นนะครับสายขอนแก่นต้อนรับน้องด้วยครับที่นั่นมีสนามวิ่งไหม
ก็
มีเปล่าแถวนั้นอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องไปหาดูครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอจบทริปนี้ครับ กับการมาวิ่งครับ นี่มาทำคลิปเพื่อน้อง อย่างเดียวเลยโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then